สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นรายการค้าวันที่ 31 มกราคมนะคะ เป็นหัวข้อย่อยที่ 5 ค่ะ ปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะคะ ก็จะให้เราเข้าไปที่หน้าจอระบบโปรแกรมของเราค่ะ เป็นที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ เข้า Workflow ค่ะ ให้ไปติ๊กที่ปิดบัญชีนะคะ ค่ะตรงนี้เราจะใช้เป็น GJ ก็คือรายวันทั่วไปกดโอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะสังเกตดูนะคะว่ามีรายการทั้งหมดอยู่ 4 รายการแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำรายการเพิ่มกด F3 เพิ่มค่ะ เราก็จะใส่วันที่เป็น 31/01/58 นะคะ ระบบก็จะขึ้นมาให้เราติ๊กโอเคค่ะ เป็นเดือน 01258 ติ๊กโอเคนะคะ ค่ะ ตอนนี้ระบบก็จะขึ้นมาให้เราเลือกรายการนะคะ ให้เราเลือกเป็นที่ปิดทั้งบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายค่ะ ก็คือตัวเลือกนี้นะคะ ติ๊กค่ะ ระบบก็จะทำการดึงรายการออกมาให้เราดูนะคะ และตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ค่ะ ตอนนี้รายการก็จะดึงรายละเอียดออกมาให้เราดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ จะมีด้านเดบิตนะคะ ยอดรวม 119,647.26 สตางค์ ด้านเครดิตก็ 119,647.26 สตางค์ค่ะ ตอนนี้เมื่อยอด balance ครบตรงกันแล้วก็ให้เรากด F10 บันทึกนะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ ตอบ Yes ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ระบบก็จะเคลียร์หน้าจอให้เราเพื่อให้เราทำรายการบันทึกรายการต่อ แต่ในที่นี้เราจะไม่บันทึกแล้วให้เรากด Escape ออกค่ะ Yes ค่ะ ค่ะ รายการบัญชีปิดรายได้ค่าใช้จ่าย ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่เราได้บันทึกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไม่ทำรายการเพิ่มแล้วกด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ ค่ะ และตอนนี้รายการค้าวันที่ 31 มกราคม หัวข้อย่อยที่ 5 การปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ